ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 24 ก็จะขอนำเอาความประพฤติจริยาของพระโสดาบัน มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ตามเวลาที่จะอำนวย ถือว่าเป็นตัวอย่าง สำหรับความประพฤติก็ดีความรู้สึกก็ดีจริยาของพระโสดาบันก็ดี เป็นอย่างนี้ ในเรื่องการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ก็จะเห็นได้ว่าเอาเฉพาะเรื่องของนางสามาวดีก็แล้วกัน จะเรื่องของวิสาขาเข้ามาด้วยเกรงว่าเวลาจะไม่พอ เฉพาะเรื่องของนางสามาวดีก็เข้าใจว่าเวลาไม่พอเหมือนกันแต่ขอนำมาเป็นตัวอย่าง พระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิง500ฟังเทศจากนางโคตุตราซึ่งเป็นทาสรับใช้ ซึ่งโคตุตราไปฟังเทศมาจากสำนักพระพุทธเจ้า แล้วกลับมาเทศให้ฟัง เมื่อฟังจบทั้ง500คน ก็เป็นพระโสดาบันทันที เพราะว่าคนเทศเป็นพระโสดาบัน โคตุตรานี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ว่าเป็นผู้เลิศในการแสดงพระธรรมเทศนาด้านฝ่ายหญิง หลังจากนั้นมาเมื่ออยู่ในพระราชฐาน ก็ไม่มีโอกาสจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ เพราะเวลานั้นพระเจ้าอุเทนพระราชสวามี ยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไม่เคารพยังไม่รู้จักเลย จึงให้คนเจาะช่องน้อยๆตามคำแนะนำของคุตุตรา ช่องเล็กๆแล้วก็ทำหิ้งไว้ข้างบน ว่าตอนเช้าพระพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระอรหันต์ เดินไปบิณฑบาตด้านบ้านธรรมหาเศรษฐีผ่านพระราชวัง ทุกคนก็เอาดอกไม้มาวางบนหิ้ง แล้วมองตามช่องน้อยๆพนมมือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ นี่เป็นจริยาตอนหนึ่งของพระโสดาบัน ฉะนั้นท่านที่เป็นพระโสดาบันจริงๆเห็นรูปพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปก็ดี ที่เขาปั้นด้วยปูนเขาทำด้วยโลหะเขาปั้นด้วยดิน หรือว่าเขาปั้นด้วยฟางก็ตาม หรือว่าเขียนที่กระดาษก็ตาม ถ้าเห็นเขาแล้วอดมีใจเลื่อมใสไม่ได้อดจะยกมือไหว้ไม่ได้ แล้วก็ไหว้แบบไม่อายคนซะด้วย ใครเขาจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็ตามฉันจะไหว้ของฉัน ไหว้ด้วยความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ อันนี้ตอนหนึ่ง เห็นว่าท่านนี้เป็นพระโสดาบันมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าจริงๆการมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็หมายถึงมีความมั่นคงในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วย แล้วก็ต่อมาเห็นว่า พระโสดาบันไม่มีแต่ศีลห้า มีกรรมบถ10เข้าไปแทรกอยู่มาก สำหรับศีลห้าเนี่ยบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ว่าพระโสดาบันบรรเทาความโกรธ บรรเทาเอามากๆด้วย ยับยั้งความโกรธแล้วให้อภัยง่าย เข้ามาเปรียบเทียบกับศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่หนึ่งทำแบบนี้ไม่ได้ ต้องเป็นกรรมบถ10ตัวอย่างเห็นได้ชัด เมื่อคณะของนางสามาวดีด้วยกันทั้งหมด500กับ1คน คือมีบริวารนะ500แต่ท่านสามาวดีหนึ่งเป็น500กับ1คน ถูกนางมาคันธยากล่าวโทษอย่างหนัก จนทั้งเอางูเข้าไปใส่ในพิงของพระเจ้าอุเทน เมื่อเวลาที่พระเจ้าอุเทนเสด็จไปห้องของนางสามาวดี นางมาคันธยาก็ตามไปด้วย เมื่อพระเจ้าอุเทนเผลอ คณะนางสามาวดีเผลอ ก็ดึงเอาดอกไม้ที่อุดในพินอุดรูของพินอุดช่อง ของพินออกมา เจ้างูเข้าไปอดอาหารหลายวัน มันก็มีความเพลียมันอยากจะออก มันก็เลื่อยออกมาเพ่นพ่านในห้องของนางสามาวดี นางมาคณิยาก็แจ้งบอกว่านี่นางสามาวดี คิดจะฆ่าพระเจ้าอุเทน ด่าพระนางสามาวดีด้วย แล้วก็ว่าพระเจ้าอุเทนว่าโง่เง่าเต่าตุน ห้ามแล้วไม่ยอมฟังกลับมาห้องของคนที่เป็นศัตรู ขอเล่าย่อๆแค่นี้นะ ความจริงเธอหาเรื่องให้แก่นางพระนางสามาวดีอยู่หลายครั้งหลายคราว แต่ว่าเจ้าเทนก็ไม่ยอมเชื่อ มาในตอนนี้ชักจะเห็นจริง กับพระนางมาคันธียา เห็นงูเข้างูก็ตั้งท่างูธรรมดางูพิษ แต่ว่าถูกเขาถอดเขี้ยวแล้ว เขี้ยวที่มีน้ำพิษก็ถอดไปแล้ว แต่ว่าใครจะรู้ก็ถอดเขี้ยวหรือไม่ถอดเขี้ยว เห็นเข้าก็แผ่แบ้เบี้ย ทำท่าจะกัดพระเจ้าอุเทน พระเจ้าอุเทนก็มีความมั่นใจตามที่พระนางมาคันธยาว่า พระนางสามาวดีเนี่ยเป็นชู้กับพระพุทธเจ้าเอาคนนั้น เขาหาว่าเป็นชู้กับพระสมณโคดม หลังจากนั้นก็หาทางจะฆ่าพระเจ้าอุเทนเอางูเข้ามากัด เห็นชัด นี่ความจริงคนทุกฐานะ ถ้ากำลังของอกุศลเข้าดลใจ ก็สามารถจะทำทุกอย่างได้ แต่ว่าในคราวนี้จะเป็นอกุศลดลใจและเทวดาบันดาลก็ไม่ทราบ เป็นเหตุให้พระเจ้าเทนโกรธพระนางสามาวดีจัด คิดว่าพระนางสามาวดีกับหญิงคนใช้500คิดจะฆ่าพระองค์แน่ จึงมีคำสั่งให้ยืนเรียงแถว แถวหนึ่งตรง หันหน้าไปทางพระองค์ทั้งหมด แล้วก็หยิบธนูขึ้นมาจะยิงร้อยอกทุกคนในลูกเดียวกัน คนโบราณนี่มีกำลังมาก และก็มีต้องถือว่ามีฤทธิ์มากธนูก็เป็นพิเศษ ตั้งใจตามธรรมดายิงได้แน่นอน500กับ1คนเขายิงทะลุแน่ เมื่อพระนางสามาวดีเรียกคนทั้งหมดมายิงเข้าแถว และพระนางก็ยืนหน้า เมื่อบอกข้าพเจ้าอุเทนบอกว่าถ้าจะยิงขอโอกาสก่อน ขอให้หม่อมฉันได้มีโอกาสให้โอวาทกับบุคคลของฉันก่อน พระนางสามาวดีไม่แสดงความโกรธในพระเจ้าอุเทนเลย และก็ไม่มีการแสดงความโกรธในพระนางมาคันธยาด้วย ให้โอวาทกับบรรดาหญิงทั้งหลาย ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าโกรธในพระราชา แล้วก็จงอย่าโกรธในพระนางมาคันธยา ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ พระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็ดี และพระอริยสงฆ์ก็ดีที่เรายอมรับนับถือเป็นความจริง และพวกเราบรรดาหญิงทั้งหมด500กับ1คน เราก็ไม่ได้เป็นชู้กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่เคยแสดง อารมณ์ฐานชู้สาวกับใครเลย ในเมื่อพวกเรามีความบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ พวกเธอทั้งหลายจงอย่าหวาดหวั่นในความตาย ให้ถือว่าความตายเป็นปกติธรรมดาของพวกเรา ถือว่าพวกเรามีกฎของกรรมในการก่อน ที่ย้อนมาให้ผล จึงทำให้เราต้อง ถูกลงโทษเพราะบาปอกุศลส่วนนั้น ขอพวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจไว้เฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และจงอย่าโกรธพระราชาให้อภัยแก่พระองค์ ในการที่จะฆ่าพวกเราซึ่งไม่มีความผิด และจงอย่าโกรธพระนางมาคันธียา ที่กล่าวหาพวกเราโดยที่พวกเราไม่มีความผิดตามนั้น ถามว่าทุกคนพร้อมหรือยัง ในการให้อภัยทุกคนบอกพร้อมแล้วเจ้าค่ะ ทำพร้อมแล้วหรือยังในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ ทุกคนบอกพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ เมื่อทุกคนพร้อม พระนางสามาวดีก็ให้สัญญา ให้พระเจ้าอุเทนลั่นศรออกไปได้ศรธนูก็ได้นะเรียกได้ทั้งสองอย่าง พระเจ้าอุเทนก็โกงแล้วก็ยิงทันทีหวังอกของนางสามาวดี และต้องการให้ทะลุทุกคน500กับ1คน แต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง ต้องใช้ศัพท์ว่าบังเอิญ ถ้าพูดมากไปกว่านี้คนหลายคนจะลงนรก เพราะไปปรามาสพระพุทธเจ้าเข้า ใช้ศัพท์ว่าบังเอิญก็แล้วกัน ถ้าไม่ใช้ศัพท์ว่าบังเอิญก็ใช้ศัพท์ว่าอำนาจเดชะบุญบารมี ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วย ช่วยบรรดาเทวดาหรือพรหม บันดาลให้เป็นไปตามนั้น หรือว่าตามพระบาลีท่านบอกว่าเป็นด้วยอำนาจเมตตาบารมีของหญิง500กับ1คนมีพระนางสามาวดีเป็นประธาน เพราะเวลานั้นตัวเองกำลังจะตายแล้วก็จะตายอย่างไม่มีความผิด แต่จิตของพระนางสามาวดีเองยังไม่คิดโกรธพระราชา ซึ่งไม่ใช้ปัญญาในการพิจารณา เชื่อคนเลวทรามอย่างนั้น และก็ไม่โกรธพระนางมาคันธยาอีกด้วยที่กลั่นแกล้งกับพระนาง แถมให้อภัยต่างคนต่างทำให้กันยังมีโอกาสให้โอวาทกับบรรดาบริษัทของพระนาง ท่านบอกว่าด้วยอำนาจเมตตาบารมีถ้าว่าอย่างนั้นนะ ตามบาลีว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรจะเถียงบาลี อาตมาใช้ศัพท์ว่าบังเอิญในตอนต้นความจริงไม่อยากจะพูดในตอนหลัง แต่ในเมื่อความจริงมีอยู่ก็ขอพูด ใครจะไปไหนเลือกตามทางของตนเองก็แล้วกัน เมื่อพระเจ้าเทนปล่อยลูกศร หวังจะให้ร้อยอกคือปักอกพระนางสามาวดีก่อน แล้วก็ทะลุไปถูกคนอื่น ลูกศรพอไปใกล้อกของพระนางสามาวดี แทนจะจิ้มอกกับวกกลับจะล่ออกพระเจ้าเทนก็ให้ เกือบจะแทงอกของพระเจ้าเทนแต่ไม่ทันจะแทงหล่นลงตรงนั้นพอดี ตอนนี้ตามพระบาลีได้บอกว่าพระเจ้าเทนรู้สึกตัว ท่านมีความคิดพระราชาต้องมีความฉลาด และคนที่เป็นพระราชาเนี่ยต้องสั่งสมบารมีมาดีแล้ว ตามเรื่องในทศชาติท่านบอกว่าคนที่จะเป็นพระราชาได้ ต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างอ่อนมาแล้วจึงเป็นพระราชาได้ คนที่จะเป็นเทวดาหรือพรหม ต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างกลางมาแล้วจึงเป็นเทวดาหรือพรหมได้ เนี่ยคนที่จะไปนิพพานได้ต้องบำเพ็ญพรหมจรรย์แบบอุกฤษมาแล้วจึงไปนิพพานได้ ทีนี้คนที่จะเป็นพระราชา ทุกองค์ไม่มาจากนรก ต้องมาจากสวรรค์หรือพรหมโลก ฉะนั้นบุคคลที่จะเป็นพระราชาได้ต้องเคยบำเพ็ญ บารมีด้านพรหมจรรย์ทั้งอย่างอ่อนและอย่างกลางมาแล้ว จึงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ได้ คนที่มีบารมีขนาดนี้ที่ยังโง่เง่าเต่าตุ่นนั้นหายาก ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเทนเห็นศรจะเข้ามาปักอกพระองค์ ยิงไปแล้วตามธรรมดาศรต้องไปข้างหน้า แต่ความจริงศรนั้นไม่ใช่ไม่เคยใช้มาแล้วได้ผลทุกประการ แค่500กับ1องค์นี่ไม่สามารถจะต้านทานไหวทะลุแน่ แต่คราวนี้ไม่ถึงอกพระนางสามาวดีตรงๆเข้าไปเฉียดนิดเดียว วกกลับจะเล่นอกพระองค์ ยังมีความรู้สึกว่าแม้แต่ลูกศร ซึ่งไม่มีชีวิตจิตใจ ก็ยังรู้คุณความดีของนางสามาวดีกับหญิงรับใช้500คน เรานี่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจแท้ๆกับมีความโง่เง่าเต่าตุน ไปเชื่อหญิงอันธพาล มีสันดานหยาบ หาทางกลั่นแกล้งพระนางสามาวดี พอมีความรู้สึกเท่านี้ก็ทิ้งลูกศรทันทิ้งศรทันทีทิ้งคันศร ทิ้งแล้วจะเข้าไปกราบที่เท้าพระนางสามาวดีเพื่อขออภัย นี่คนที่มีความดีมีบารมีแต่ถึงขนาดนี้นะ จะนึกว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงเป็นเมียไม่น่าจะกราบ ความจริงเวลานั้นท่านไม่ได้กราบเมียของท่าน ท่านกราบความดีของเมีย ท่านยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่ทราบว่าเมียนี่ดีเพราะอะไรก็กราบตรงนั้นก่อนกราบตรงเมียก่อน พระนางสามาวดีท่านก็แสนดี นั่งลงจับพระหัตถ์ของพระเจ้าเทนห้ามไม่กราบ ห้ามไม่ขออภัย พระเจ้าเทนบอกไม่ได้หรอกฉันมีความผิดท่านจะขอฉันต้องขออภัยเธอ ถ้าเธอไม่ให้อภัยฉันฉันจะไม่มีความสุขเลย พระนางสามาวดีก็กราบทูลว่าขอพระองค์ ไปประทานขออภัยและโทษกับบิดาของข้าพเจ้าของหม่อมฉัน พระเจ้าเทนนั้นทราบว่าพ่อของพระนางสามาวดีนั้นตายไปนานแล้ว ก็ถามว่าพ่อของเธอตายไปนานแล้วฉันจะขออภัยที่ไหน นางก็ตอบว่าพ่อใหม่ ถามว่าพ่อใหม่คือใครอยู่ที่ไหน นางก็ตอบว่าพระสมณโคดมคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าเทนก็บอกว่าฉันไม่รู้จะไปยังไง นางก็ขอพรให้นิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์เข้ามาฉันภัตตาหารในพระราชนิเวศได้ เป็นอันว่าพระเจ้าเทนก็ทรงยอม เอาแค่นี้ก่อนนะ เป็นอันว่าพระโสดาบัน ไม่ใช่มีแต่ศีลห้า เพราะการบรรเทาความโลภก็ดีบรรเทาความโกรธก็ดีบรรเทาความหลงก็ดี อยู่ในกรรมบท10ฉะนั้นพระโสดาบันก็ต้องปฏิบัติในกรรมบท10ด้วย นี่เป็นชี้เห็นชัดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจริยาของพระโสดาบัน หลังจากนั้นเราเห็นว่าพระโสดาบัน นี่เป็นศีลข้อที่หนึ่งกับกำหนด10ก็บวกกันนะ เรียกว่าเป็นศีลข้อที่หนึ่งกับกำหนด10บวกกันเข้าไปแล้ว มาศีลข้อที่สอง กับกำหนด10ข้อกับกำหนด10ที่เป็นมโนกรรมข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สองไม่ถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม แต่ศีลข้อกำหนด10ในมโนกรรมข้อที่หนึ่ง ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใด นี่ไม่คิดเลย อันนั้นไม่เอา ไม่ลักไม่ขโมยใครแต่ข้อนี้ไม่คิดเลย ถ้าตัวที่ไม่คิดอยากได้ต้องมีธรรมะอย่างหนึ่งเข้าขวาง ขวางไม่คิด นั่นคือจาคานุสติกรรมฐาน ไม่คิดอยากได้ต้องมีอารมณ์อยากให้ เข้ามาทดแทนมาขวางใจไว้ และจิตใจพร้อมจะให้ถ้าสิ่งที่ให้นั้นเป็นคุณเป็นประโยชน์ จะเห็นได้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย เข้ามาฉันในพระราชนิเวศ ต่อมาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าการจะเสด็จมาทุกวันย่อมเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงโปรดคนทุกคน ให้พระนางสามาวดีเลือกพระองค์ใดองค์หนึ่งมาประจำ พระนางสามาวดีก็ขอพรพระเจ้าอุเทนพระเจ้าอุเทนก็อนุญาต จึงได้นิมนต์พระอานนท์เข้ามาประจำ เมื่อพระอานนท์เข้ามาแล้วเทศโปรด พระเจ้าอุเทนพระราชทานผ้าสาดก กับพระนางสามาวดีกับคณะคนละผืนละผืนอยู่แล้ว เมื่อเทศจบทุกนาง500 กับ 1 คนถวายหมดเลย พระอานนท์ก็รับไป วันหลังก็พระเจ้าเทนเห็นผ้าหายไปเขาให้คนละ2 ผืน ต่อมาพระอานนท์ฉันเสร็จกล่าวโมทนาก็ถวายหมดอีก ถวายหมดแล้วตั้งหลายคราวจัดว่าเป็นผ้าตั้งหลายผืนหลายหมื่นผืน ไม่ใช่เป็นพันและเป็นหมื่นแล้ว เห็นว่าอารมณ์ของพระโสดาบัน มีทั้งศีลห้าและกำหนด10พร้อมในการสงเคราะห์พร้อมในการให้ ถ้าเห็นว่าการให้นั้นเป็นบุญเป็นกุศล นี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ที่พูดอย่างนี้ไม่พูดให้หมดตัว ความจริงการให้ของพระโสดาบันไม่ใช่ทุ่มเทจนหมดตัว เอาแค่พอดีพอควร ต่อมาก็กล่าวถึงสิ่งข้อที่ มุสาวาทนะ สำหรับกาเมสุมิจฉาจารไม่ต้องพูดกัน ไม่มีตัวอย่างในพระโสดาบันเลย ว่าใครจะไปปล้ำพระโสดาบันที่เป็นผู้หญิง หรือปล้ำพระผู้หญิงปล้ำพระโสดาบันที่เป็นผู้ชายก็ยังไม่พบ ไม่รู้มีที่ไหนบ้างมีแต่พระอรหันต์ มาศีลข้อที่สาม กับศีลข้อที่สองบวกกัน แล้วก็ คุณมีก็ศีลข้อที่สี่บวกกัน แปลว่าที่สองแล้วก็ที่สามแล้วก็ที่สี่บวกกัน ได้แก่นางโคจุตรา นางโคจุตรานี่เป็นขโมยอันดับหนึ่ง ขโมยเงินของแม่นางสามาวดีค่าดอกไม้ ที่พระเจ้าเทนพระราชทานค่าดอกไม้กับพระนางสามาวดี วันละ8 ตำลึง ภาษาบาลีที่เรียก8 กหาปณะ เวลานั้นกหาปณะหนึ่งเท่ากับ4 บาท ถ้าเวลานี้อย่าเทียบก็เห็นหลายพันเกิน 8,000 บาท เฉพาะค่าดอกไม้ แต่ว่านางกุตราจากการที่จะใช้คนอื่นไปซื้อดอกไม้นอกวัง ถ้าสาวสวยหน่อยดีไม่ดีไปแล้วลืมกลับวัง เพราะว่าตามธรรมดาปลาที่ขังในบ่อ ย่อมไม่เคยเจอน้ำใสในแม่น้ำทางมันแคบ ถ้าไปเจอแม่น้ำปลาน้ำในแม่น้ำเข้าก็จะเกิดความปลื้มใจเพลิดเพลินไปไม่กลับวัง ฉะนั้นต้องใช้นางขุจุตราที่เป็นหญิงหลังค่อม หญิงหลังค่อมเข้าใจว่าไม่มีผู้ชายคนไหนมีความต้องการ เพราะความสวยของเธอไม่มี ก็เป็นโอกาสของขุจุตรา ขุจุตรานี่เป็นหญิงหลังค่อมก็จริงแหละแต่ว่าปัญญามาก ในการก่อนที่จะเป็นพระโสดาบัน เธอก็ขโมยยักษ์เอาไว้ที่วันละ4 ตำลึง ต่อแล้วก็ซื้อดอกไม้มา4 ตำลึงพระนางสามีหรือใครก็ไม่สามาวดีก็หรือใครก็ตามไม่ทราบเลย แต่พอพระนางกุตราฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบ เป็นพระโสดาบัน วันนั้นซื้อมาหมดทั้ง8 ตำลึง แต่ความจริงจะเฉยๆก็ถามบอกว่าดอกไม้มันถูกไปแล้วก็ได้เท่านั้น ตามธรรมดาของชาวบ้านที่จะโกง ถ้าวันไหนไม่โกงขึ้นมาก็อาจจะบอกด้วยตรงๆบอกคดๆแต่ว่ามันเหมือนกับตรง เขาถามว่าวันนี้พระราชา ในเมื่อพระนางสามาวดีเห็นดอกไม้มากเท่าตัว ถามว่าวันนี้พระราชาพระราชทานค่าดอกไม้มากกว่าเดิมหรือ เธอก็บอกว่าเท่าเดิมถ้าคนโกงนะ จะบอกว่าเท่าเดิมแต่ว่าดอกไม้มันถูก เขาขายถูกจึงได้มากอย่างนี้ก็ไม่มีใครว่าและไม่มีใครจับได้กว่าจะจับได้ก็นาน แต่ว่าพระโสดาบันไม่ยอมพูดปด เนี่ยตัดอทินนาทานไปข้อแล้วเป็นพระโสดาบัน ขโมยทุกวันวันนี้ไม่ขโมยก็แสดงว่าตัดข้ออทินนาทานไปข้อเห็นได้ชัด หลังจากนั้นก็มีวาจาสัตย์เป็นสิ่งข้อที่สี่ นางยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกวันได้เงินเท่านี้คือไปกหาปณะ แต่ว่าวันนี้หม่อมฉันไปฟังเทศน์ แล้วรู้สึกว่าการขโมยเป็นบาป จึงซื้อมาทั้งหมดไม่แบ่งแล้ววันนี้ไม่กีดไม่กัน พระนางสามาวดีก็บอกให้อภัยไม่เป็นไรบาปเก่าหมดไปเลย ไอ้ที่แล้วแล้วมาฉันก็ให้อภัยต่อไปเธอกันไปสี่กหาปณะก็ได้ พอซื้อมาแค่สี่กหาปณะมันก็พอแล้วเหลือใช้สิอีก แต่นางมันคุตุตราก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พระพุทธเจ้าห้าม นี่จะเห็นว่ามุสาวาทก็ไม่มี การลักการขโมยก็ไม่มีหมดกัน คือสิ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ครบถ้วน เรื่องการดื่มสุราและเมรัยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ต้องพูดกัน รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อารมณ์ของพระโสดาบันจริงๆมีศีลห้าบริสุทธิ์ด้วย เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วย มีกำหนดสิบเข้าแทรกแซงด้วย มีชีวิตไม่ลืมความตายด้วยช่วยนึกถึงในการทำความดีไว้เสมอ ถ้าจะพูดมันมีเรื่องพูดมากกว่านี้มีคนเยอะแยะที่เป็นพระโสดาบันปฏิบัติกัน กลัวความว่าแค่นี้ก็พอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เมื่อสรุปแล้วเหลือเวลา1 นาที ก็เขาบอกว่าพระโสดาบันจริงๆคือหนึ่ง มีความเห็นถูก ตามคำแนะนำขององค์สั่งพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ลืมความตาย แล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ มีศีลห้าบริสุทธิ์ มีกำหนด10บริสุทธิ์ บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงพอสมควรไม่เท่าพระสกิทาคามี เมื่อมองดูเวลาเหลือครึ่งนาที สำหรับตอนที่24นี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี